อธิปติสหัมปติกะอัญชลิอันติวลังยจถาสันติสตาปรจักขจาติกาเทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะจัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะทะหะราปิจะ เยพุทธาเยภราเยจะปันติตาอัฏฐาเจวะทริธาจะสเพมัจจุปรายนา ติ ขอนอบน้อมองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระเถรานุเถระเพื่อนสหธรรมิก แล้วก็ขอเจริญสุขเจริญพรท่านญาติโยม ผู้มาส่งสการคุณแม่ไข่ ชดช้อย อายุ 80 ปีผู้วายชนในวันนี้ก็เหมือนกับดังที่อาตมาขึ้นสุภาษิตไว้ณเบื้องต้นว่าทหารา ปิ จะเยวุธาเยปราเยจะปันติตา วุธาเจวะทริธาจะสเพมัจจุปรายนา ความว่าทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ทั้งคนพาลทั้งบัณฑิต ทั้งคนมีทั้งคนจนล้วนเดินหน้าไปหาความตายทั้งหมดทั้งสิ้น อันนี้ก็เป็นสุภาษิตแล้วก็เหมือนกับคือเป็นความจริงที่ของเราที่กำลังพบกันอยู่ทุกวันนี้ ทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็นคนแก่คนหนุ่มคนเฒ่าคนแก่คนเด็กคนชรา คนรวยคนจน ทุกๆคนก็มีความตายอยู่ในเบื้องหน้าแล้วก็การเวลา นี้ก็ ขาเข้าไปสู่มือไม่ออกเฒ่าชะแลแก่ชราจังไม่ผมตะกี้ยางเทียงที่สู่มือข่มลงข่มโลก เป็นสู่คนสู่คนถามว่าตายก่อน เหมือนกับอาตมาก็ยัง เฒ่าชะแลแก่ชราไม่ออก50 กว่าปีแล้วหางก็ท่านหอด60ดอกเพราะท่านอยากได้ดอกเงินเดือนผู้เฒ่า อันนี้ก็เฒ่าชะแลแก่ชรามา เหมือนกับแม่ไข่ก็อยู่กับลูกกับหลานมาได้80 ปี 80 ปีที่ตอนนี้ลูกหลานของเราก็ได้มาร่วมกันช่วยกันส่งสการเมื่อคุณแม่สิ้นใจหรือว่าตายจากเราไป หรือว่าตายจากเราไปก็อยู่ที่ว่าเรา ช่วยกันยังไงมั่งเมื่อนี้เข้ามาซอยกันที่ทั้งญาติทั้งพี่ทั้งน้องเข้ามาซอยกันไม่ออก มาซอยกันซอยส่งแม่ไข่ แม่ไข่เราไปสวงสวรรค์มันสิได้ไปบ่ไม่ออกคือว่าเข้ามาส่งจังสี่อันนี้ตามที่เราครั้งสมัยพุทธกาล ตามที่สมัยพุทธกาลนั้นเพิ่นบ่มีพิธีกรรมแนวนี้เพิ่นก็สิเอากันไปเผา ไปฝังไปถิ่มเมื่อครั้งแต่ก่อนนั้นก็ไปถิ่มไปป่าสาไปซื้อไปว่างไว้ให้สัตว์เดรัจฉานหรือว่าพวกเสือสิงห์ลิงเสือสิงห์ พวกนั้นมากินแต่พอนานๆไปคนมันหลายขึ้นตายหลายต่อตายหลายต่อถิ่มไปป่าสา เกิดโรคระบาดขึ้นมาเมื่อเกิดโรคระบาดแล้ว ก็เอาไปฝัง แล้วบัดนี้ พอไปฝังแล้ว ก็ยังมีพวกสัตว์เดรัจฉานไปขวดขึ้นมาอีกเหม็นใหม่เกิดโรคภัยขึ้นมาเกิดโรคภัยมาแล้วเราก็ต้องมาทำลายเผา ก็คือร่างกายที่ของเราของคนเราที่ใช้งานไม่ได้แล้วก็เหมือนกับท่อนไม้ท่อนฟืน หาประโยชน์ไม่ได้ บ่มีประโยชน์ไม่ออกตายไปแล้ว เป็นยังไงว่าบ่มีประโยชน์ไม่มีประโยชน์ก็ สุภาษิต ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแสดงไว้ก่อนที่เฮาเก็บกระดูกน้อยออกมีสุภาษิตตัวหนึ่ง พระเจ้าว่าอะจิรังวัตยังกายโยปัทวิงอธิเสชติสุโธอเปตวิญญาโนนิรัตถังวะกะลิงคลังตัวนี้ก็บอกว่าร่างกายของเฮา บ่มีประโยชน์ในเมื่อตายไปแล้วไม่มีประโยชน์ไปเผาไหม้สิ้นสลายไปกับ น้ำกับไฟกับดินกับลม ไม่มีประโยชน์เหมือนกับท่อนไม้ท่อนฟืนเป็นที่ไม่มีประโยชน์อันนี้เป็นร่างกายของคนเราที่ไม่มีประโยชน์แล้วก็ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็บอกเราไว้ ว่าอย่าไปหลง ในร่างกาย อย่าไปหลงในร่างกายของคนเฮาหรือว่าหลงเชื่อในสิ่งต่างๆพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบอกว่าแม้ตัวของท่านเองก็ยังไม่เชื่อตัวเอง พระพุทธเจ้ายังบ่เชื่อเจ้าของเด้ ยังมาสอนเฮาว่าอย่าไปเชื่อแม้แต่ตัวอาตมาพูดเองหรือว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพูดเอง พูดให้เชื่อก็อย่าไปเชื่อให้ประสบกับตัวของเราเอง ให้ประสบกับตัวของเราคนเราเองเฮาเฮ็ดดีเฮาก็ได้ดีเฮาทำชั่วเราก็ได้ชั่วเหมือนกับว่า สุภาษิตที่ว่าอัตตาหิอัตโนนาโถตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนเหมือนกับเราทำบุญทำกุศลนี้เราทำเราก็ได้บุญเราก็ได้กุศลเราก็ได้กุศลนี้ก็เป็นการทำบุญการทำบุญทำกุศลของเราแล้ว ต่อไปก็ คนสมัยนั้น ไม่ออกเป็นผู้บอกง่ายสอนง่าย พระถึงได้บรรลุอรหันต์แม้แต่ญาติโยมผู้เป็นโยมผู้เป็นอุบาสกอุบาสิกาก็ยังบรรลุธรรมได้บรรลุอรหันต์ได้ บรรลุอรหันต์ได้ที่ไม่ออกโยม ว่าจำเป็นต้องเป็นพระนี่ โยมก็บรรลุได้ก็คนสมัยนั้น ความคิดบ่มีความโลภ บ่โลภโลภะโทสะไม่มีน้อยมากเป็นผู้สอนง่าย เป็นผู้สอนง่ายบ่มีรถมีบ่มีมอไซค์บ่มีสอยทองอ่างกัน สมัยนั้น พระเจ้าบ่มีความโลภสอนง่ายบอกง่ายก็เหมือนกับ องคุลิมาลยกเรื่ององคุลิมาลมาบอกสู่ฟัง องคุลิมาล เป็นคนซื่อ ศึกษาแล้วเป็นคนซื่อเป็นผู้สอนง่ายครูบาอาจารย์สอนง่าย สอนองคุลิมาลสอนง่ายไปเรียนกับวิชากับอาจารย์ อาจารย์ไปเรียนเราเข้าเดียวแต่เก่
ยังก่อน
งกว่าอาจารย์ แล้ววันนี้
เดี๋ยวนี้ก็บ่ทันเอาแล้วนะ
ไปซอยเมียของพระอาจารย์เฮ็ดงานหยัง ซอยเมียอาจารย์ใส่ไปเฮ็ดงานใส่หยังก็เฮ็ดเป็นผู้ใส่ง่ายร่างกายแข็งแรงแล้ววันนี้เพื่อนฝูงหมู่ในการเกิดความอิจฉา
เอามาก็รอไปใหม่ ตัวนี้ก็มีอยู่
เกิดความอิจฉากับ
มันหั้งใช้บ่ได้
องคุลิมาล ก็เลยใส่ร้ายใส่ความว่าองคุลิมาลเป็นสู่กับเมียอาจารย์ อาจารย์ก็เลยคิดว่าเฮ็ดจังไดสิฆ่าผู้นี้ได้ สิฆ่าองคุลิมาลได้ถ้าตัวเองฆ่าก็สิสู้องคุลิมาลบ่ได้ ก็เลยใส่แผน ให้องคุลิมาล ไปหาตัดนิ้วมาพันนิ้ว พันนิ้วคือว่าพันคน ไปหาตัดนิ้วมา และมาขึ้นคู่ขึ้นค่ายเรียนวิชาอีก องคุลิมาลในเมื่อคนสมัยนั้น เป็นคนที่เชื่อง่ายสอนง่ายบอกให้ไปตายกับไปบอกให้ไปเป็นโจรกับเป็น บอกให้ไปเป็นโจรกลับไป องคุลิมาลก็เลยต้องไปหาอะไรขาต้นตัดนิ้วไปออก ตัดนิ้วมาเห็นเป็นตัดขาไปแล้วก็หลงลืมเรื่องบานนี้เลยว่า หอยข้อเจ้าของไว้เหลืออีก ได้99นิ้วเหลืออีกนิ้วหนึ่ง เหลืออีกนิ้วหนึ่งบาทนี้ไปหาอีกไป ช่วงนั้นองคุลิมาลที่เขาเมือง แม่ทางพ่อทางแม่ก็เลยหูว่าลูกที่มาทางนี้แม่ก็เลยแลเขาอ่อนวอน องคุลิมาล พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เลยทรงญาณมาเห็น ทรงญาณมาเห็นว่าองคุลิมาลสีขาแม่ สีขาแม่ก็เลยลงมาลักไว้ จากพระองคุลิมาลขาแม่แล้วจะเป็นการอนันตริยกรรม ไม่ได้บรรลุธรรมไม่ได้ หมายถึงว่าอนันตริยกรรมหาอย่างไม่ออก อนันตริยกรรมมีอยู่5อย่างคือมาตุฆาตปิตุฆาตอรหันตฆาตโลหิตุบาทสังฆเภทหาอย่างนี้เป็นห้ามสวรรค์ห้ามนิพพาน ห้ามสวรรค์ห้ามนิพพานองคุลิมาล พระพุทธเจ้าญาณองคุลิมาลมาขาแม่ก็เลยลงมา ก็เลยลงมาแลนล่อให้องคุลิมาลไล่ตัดนิ้วเจ้าของ องค์พระพุทธเจ้าเพิ่นก็ไปช้าๆด้วยฤทธิ์ ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ไปแบบ ไปว่าแลนเร็วดอกแต่องคุลิมาลแลนนำบ่ทัน องคุลิมาลเป็นผู้แลนเร็วที่สุดแลนเร็วซ้ำรถเก๋ง120แลนเหยียบคันเร่งจำมิดนะไม่ออก เป็นอย่างองคุลิมาลจังเป็นผู้แลนเร็วแข็งแรง ยกก่อนสมัยก่อนชาติก่อนชาติที่แล้วมาชาติที่แล้วยังมีย้อนขึ้นไปอีกไม่ออก ย้อนไปหลายภพหลายชาติองคุลิมาลเป็นชาวนา เป็นชาวนาพระพัดมีพระปัจเจกพุทธเจ้าเดินออกมาบิณฑบาต ออกเดินออกมาบิณฑบาต มาบิณฑบาตมาเดินอยู่เทิงหนาวเทิงตื่นเช้ามาเนาะ องคุลิมาลชาติก่อนๆนั่นเพิ่นมาเห็น ว่าพุทธเจ้าว่าพระปัจเจกพุทธเจ้าองค์นี้เพิ่นสิหนาวสิหิวน้ำอยากได้น้ำอยากเลยตักน้ำให้ตักน้ำให้ เห็นเอา เป็นไม้ค่อยนะสมัยนั้นเอาไม้จิ้มแขวไม้สีเขียวเนาะไม้สีเขียวเฮ็ดให้พอองคุลิมาล หนาวนี่ไม่ออกเตรียมเด้อแต่อยากแล่นเร็วมาดังไฟให้หลวงพ่อจ้อยนั่งพิงห้าได้แล่นเร็ว ห้าแล่นเร็วแล่นหางห้าได้เป็นนักกีฬานำเพิ่นอันนี้เป็นเรื่องย้อนหลังขององคุลิมาลที่เพิ่นแล่นเร็วที่สุดแล่นเร็วบ่แต่ว่าท่านพุทธเจ้าพุทธเจ้าก็เลยถามองคุลิมาลว่าเจ้าหยุดก่อนเจ้าหยุดเดี๋ยวนี้องคุลิมาลบอกพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าข้าหยุดแล้วแต่เจ้ายังไม่หยุด คำที่ว่าเจ้าข้าหยุดแล้วแต่เจ้ายังไม่หยุดหมายความว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหยุดแล้วหยุดฆ่าคนหยุดด้วยเรื่องการผิดศีลผิดธรรม หยุดทุกอย่างแต่องคุลิมาลก็ ยังไม่เข้าใจก็ยังบอกว่าเจ้าหยุดเจ้าหยุดเจ้าหยุดเถิด บอกให้พระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าหยุดพระพุทธเจ้าก็เลยบ่หยุดพ่อหยุดแล้วพ่อมาบอกกันว่า หมายถึงว่าพระพุทธเจ้าหยุดแล้วหยุดฆ่าคนหยุดจากการทำบาปทำกรรมแล้วองคุลิมาลจึงเข้าใจเลยขอบวชนำ ขอบวชกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะว่าคนยุคนั้นสมัยนั้นเป็นคนที่บุคคลที่เชื่อง่ายสอนง่ายไม่ออกคนสมัยนั้นสอนง่ายสมัยนี้สอนง่ายบ่ไม่ออกเคยสอนลูกสอนหลาน มันบ่แม่นสอนมันสิฆ่ากันมันก็ยังบ่ฟังอยู่ซุมื้อนี้แต่ก่อนนี่สอนกันได้ง่ายเว้าง่ายบอกง่ายซุมื้อนี้จนสิฆ่ากันมันก็บ่อยู่บ่ฟัง แม่นบ่ล่ะไม่ออก แล้วบัดนี้พระ ไอ้ องคุลิมาลก็เลยบวชได้บรรลุอรหันต์ ได้บรรลุอรหันต์ ยังมีเรื่องต่อไปอีกนี่ไม่ออกอย่าไปเว้าโดนดอกเว้าหลายเดี๋ยวไม่ออกสิว่านั่นแล้วนั่นลงแท้ มาเผาศพดีว่าได้มานั่งฟังเทศน์ อันนี้ก็เป็นอานิสงส์ที่เรามาส่งในสการในวันนี้ที่เราได้มีความรู้ได้ฟังเรื่องต่างๆที่ครั้งก่อนที่เรื่องบาปเรื่องกรรมหรือว่าเรื่องของอื่นๆที่ ก่อนสมัยพุทธกาลนั้นที่เราเคยเป็นมา ที่เราเคยได้ มา ทุกวันนี้มือทุกมือนี้เฮา ก็เกิดมาตามบรรพบุรุษของเฮานั่นแหละแม่ออกตามบรรพบุรุษของเราตั้งแต่เมื่อครั้งสมัยที่ก่อนๆนู้นเป็นมาเรื่อยๆแต่ว่าเฮาก็เลยห่างกันออกมาห่างกันมาแม้แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราสอนให้เราทำความดีทำคุณงามความดีก็เหมือนกับว่าแม้แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระพุทธเจ้ากับมรณภาพหรือปรินิพพานเป็นแม่ออกพระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้ว มีพระอินทร์องค์หนึ่งพระอินทร์เพิ่นมาสุดท้ายหมู่เพิ่นมาบอกว่าอนิจจาวัตสังขารา คาถาตัวนี้เป็นคาถาของพระอินทร์ พระอินทร์เพิ่น มาเยี่ยมมาเบิ่งสรีระของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพิ่นเลยบอกอนิจจาวัตสังขาราสังขารนี้เป็นของไม่เที่ยงหนอเป็นอย่างจะว่าของไม่เที่ยงบ่เที่ยงมันบ่เที่ยงตั้งแต่เกิดขึ้นมาใหม่จนมาเฒ่าชราแก่ชรามาตายด้วยอายุ80ปีซ้ำกันกับแม่ยายไข่ แม่ยายไข่ก็อายุ80ปี อันนี้เป็นยุคเป็นถือว่า อายุของคนเฮา สมัย ทุกมื้อนี้ยืนได้อยู่80ปีเป็นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า80ปีเก้าทั่วฮอด90ปีเลยขึ้นไปอีกถือว่ากำไร ฮอด90ปี100ปีแล้วบัดนี้กำไรนี่ก็บ่เป็นแต่อยากได้ดอกไม่ออกมันไปไสบ่ได้ ไปไสบ่ได้หูก็บ่ได้ยินตาก็บ่เห็นหุง อันนี้ก็ถือว่าเป็นกำไรของชีวิตที่เราเกิดมา อันใดจักนาทีแล้วไม่ออก พ่อลงไป พ่อแล้วนะไม่ออกว่า นั่นแล้วนะ เอาวันนี้อาตมาภาพก็พรรณนาสาธยายพระสัทธรรมเทศนามาสมควรแก่เวลาอาตมาก็ขออวยพรท่านญาติโยมผู้มาส่งสการคุณแม่ไข่ชดช้อย ด้วยอายุ80ปีวันนี้อาตมาก็ขออวยพรญาติโยมผู้มาส่งสการในวันนี้ก็จงมีแต่ความสุขความเจริญด้วยอายุวรรณะสุขภละปฏิภาณธรรมสารทุกท่านทุกคนเถิดเอวังก็มีด้วยประการฉนี้